สวัสดีครับ แปลงนี้ขนาด หนึ่งไร่นะครับ ห่างลาดยาง หนึ่งกิโลครึ่งนะครับ และก็มีร่องน้ำท้ายแปลงนะครับ ไว้ใช้เวลาเราจะรดน้ำต้นไม้หรือว่าปลูกผักปลูกหญ้านะครับ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้น หกพัน ถึง หกพันแปดร้อย บาทนะครับ เก้าสิบเก้างวดครับ สนใจนะครับ ศูนย์ แปด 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 เก้า สอง สี่ เจ็ด สี่ เก้า นะครับ เบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ผม ส่วนเฟสนะครับ ธนวัฒน์ จันทร์กลิ่นนะครับ ส่วน เพจก็เพจเสที่ดินสุพรรณผ่อนได้นะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ฟรีดาวน์ครับ จ่ายงวดแรกเข้าใช้ที่ดินได้เลยครับผม